เฮ้โยสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน เฮ้โยสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนมาพบกับพวกเรา sidekickzer แล้วนะครับวันนี้นะครับเป็นตอนพิเศษนะครับมีน้องคนหนึ่งนะครับมาจากสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดชุด ยู สิบหก ปีนะครับสวัสดีครับน้องชื่ออะไรครับผม
ชื่อมีนครับ
แล้วเล่นฟุตบอลมากี่ปีแล้วครับ
เล่นมาสิบปีครับ
ทำไมถึงชอบยิงลูกฟรีคิกปั่นโค้ง
ก็มันเป็นลูกที่ง่ายนะครับ เพราะว่ามันก็ทุกคนก็ยิงกันได้ครับ
แล้วมีนักบอลคนไหนที่เราชอบในลูกฟรีคิกลูกพวกปั่นโค้งอะไรอย่างนี้บ้างครับ
ก็มีครับ
ใช่มีใครบ้างครับ
ก็มีราคิติชเนี่ยครับ แล้วก็อิสโก้ครับ
ไปดูกันเลยนะครับว่าน้องมีนเนี่ยจะมีเทคนิคการปั่นโค้งเป็นแบบไหนครับไปดูกันเลยเราใช้รองเท้าฟุตบอลอะไรที่เป็นพิเศษหรือเปล่าหรือว่าใช้รุ่นอะไรก็ได้
ผมจะเน้นไปทาง Adidas นะครับ
อ๋อ
ถ้าเกิดพูด
แล้วถอยประมาณสี่เก้าใช่ไหมแล้วแล้วจุดที่เราใช้เท้าต้องโดนบอลเนี่ยเราใช้จุดตรงไหนเตะ
ตรงเนี้ยครับ
อ่าฮะตรงลูกบอลเนี่ยเราจะเตะให้โดนตรงไหนครับ
ตรงที่สูบลมเนี่ยครับ
อ๋อคือเวลาตั้งบอลที่พื้นก็จะตั้งอย่างนี้ครับ
ก็แล้วเราก็เตะ
อ๋อแล้วเราก็
ตรงตรงเนี้ยครับ
ซัด ตูมเข้าไปตรงกลาง
ครับ
ตรงแล้วความแรงที่ใช้เนี่ยใช้ประมาณไหน
มันต้องขึ้นอยู่กับระยะครับ
ถ้าแบบระยะหน้ากรอบเขตโทษประมาณสามสิบหลาเนี่ยเราใช้แรงมากหรือว่าใช้ครึ่งครึ่งหนึ่ง
ก็ประมาณครึ่งครึ่งครับ เลยครึ่งไปนิดนึง
ใช้เทคนิคมากกว่าความแรงใช่ป่ะ
ครับ
อืมแล้วสำหรับคนที่เตะไม่ขึ้นเนี่ยเราเรามีเทคนิคอะไรแนะนำบ้างไหมว่าให้มัน
ก็ต้อง
ให้มันโค้งขึ้น
ต้องฝึกฝึกเตะให้มันขึ้นก่อนครับ อย่าเพิ่งไปเน้นว่ามันจะโค้งหรือไม่โค้งครับ
ก็คือพยายามเตะให้ขึ้นให้ให้
ให้มันโหลงไว้ก่อน
อ๋อเรื่องโค้งไม่โค้งเดี๋ยวเดี๋ยวมันได้ขึ้น
เดี๋ยวค่อยค่อยมาฝึกที่หลังครับ
อ๋อ
No need to worry about your pre-recorded music tapes being accidentally erased.
แล้วการ follow through ครับเวลาเหวี่ยงขาเนี่ยเราเราเราสวิงยังไง
เนี่ยครับขึ้นมาแล้วก็เหวี่ยงเหวี่ยงขึ้นไปแบบเนี่ยถึงหน้าเหวี่ยงไป
อ๋อขึ้นไปเลยฮะ
ปล่อย ปล่อยขาไปเลยปล่อยไปกลางเลย
นี่ก็เป็นเทคนิคของของน้องมีนนะครับในการฝึกลูกเตะปั่นโค้งครับเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยนะครับว่าจะเตะปั่นโค้งเป็นยังไงครับไปดูกันเลยครับ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับเทคนิคของน้องมีนในวันนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับหนึ่งแล้วก็ขอบคุณน้องมีนมากๆนะครับที่มาร่วมแชร์เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับให้เพื่อนๆชมกันนะครับว่าการเตะลูกปั่นโค้งเนี่ยเป็นไงบ้างขอบคุณมากเลยครับ